วัดป่าบ้านตาดเริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 ต่อมาประกาศตั้งขึ้นเป็นวัดในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2513 ให้ชื่อว่าวัดเกษรศีลคุณ ตั้งอยู่ณ หมู่บ้านบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัวเมืองอุดรธานี ประมาณ 16 กิโลเมตร โดยมีศรัทธาญาติโยมชาวบ้านตาดถวายพื้นที่ 163 ไร่ และบริเวณรอบกำแพงที่มีผู้ซื้อที่ถวายอีกหลายแปลง ตลอดทั้งทางวัดซื้อที่เพิ่ม อีกประมาณ 140 ไร่ รวมที่วัดทั้งหมดประมาณ 300 ไร่ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เงียบสงบ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีหลากหลาย เป็นสถานที่อยู่พักอาศัยของสัตว์น้อยใหญ่ ในเขตอภัยทานหลากชนิด อาทิ ไก่ป่า กระรอก กระแต กระต่าย เต่า แย้ นก และอื่นๆ ภายในวัดป่าบ้านตาด มีศาลาการประเรียนซึ่งเป็นศาลาไม้หลังใหญ่ แต่ภายหลังถูกยกให้สูงขึ้น2 ชั้น เพื่อจะใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ด้านบนศาลานั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นพระประธานของวัด ศาลานี้ใช้เป็นศาลาที่แสดงธรรมอบรมแก่พระภิกษุสามเณรในวัด ตลอดจนเป็นที่ประชุมธรรมสังฆกรรมร่วมกัน เช่น สวดพระปาติโมกข์ อธิษฐานเข้าพรรษา สวดปวารณาและกรานกฐินเป็นต้น ตู้ด้านขวาขององค์พระประธานนั้น เป็นที่ประดิษฐานอธิธาตุของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงตามหาบัว รวมทั้งอธิธาตุของครูบาอาจารย์องค์อื่นๆ ส่วนด้านล่างศาลานั้นใช้เป็นที่สำหรับฉันภัตตาหารเช้า สถานที่ที่หลวงตา มหาบัวใช้ในการแสดงธรรมเทศนาและปฏิสันถานกับศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่มาจากทุกสารทิศอย่างไม่ขาดสายไม่เว้นแต่ละวัน กุฏิของพระภิกษุสามเณรเป็นกุฏิไม่ใหญ่จะสูงจากพื้นดิน ประมาณ 1 เมตร เพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลาน มีขนาดพอดีสำหรับอยู่เพียงองค์เดียว ฝาผนังส่วนใหญ่ใช้จีวรเก่าขึงแทน เพื่อกันลมกันฝนใช้มุ้งกรดกันยุง ภายในกุฏิจะมีเพียงกรดเสื่อปูนอน ผ้าห่ม เครื่องอัฐบริขาร ตะเกียงหรือเทียนไข และของใช้ที่จำเป็นอื่นๆ ด้านหัวนอนจะมีพระพุทธรูป เพื่อกราบไหว้บูชาเป็นทุกกุฏิจะมีทางเดินจงกรมอย่างน้อย1 เส้นยาวประมาณ 25 ก้าวอยู่ใต้ร่มไม้ ในยามค่ำคืนการเดินจงกรม จะใช้เทียนจุดสว่างพอให้เห็นทางกุฏิแต่ละหลัง จะมองไม่เห็นกันอยู่เพียงองค์เดียวเพื่อให้สัปปายะสะดวกในการบำเพ็ญสมณธรรม กุฏิที่สร้างถาวรมีอยู่รวมประมาณ10 กว่าหลัง เป็นกุฏิของหลวงตา ภิกษุสูงอายุ กุฏิของญาติโยม ตามปกติญาติโยมทั้งหญิงและชายมักมาขออยู่พัก ปฏิบัติธรรมภาวนา เป็นช่วงเวลาสั้นๆ สามารถอยู่ร่วมกันถึง 150 คนจัดแยก เขตกันระหว่างพระภิกษุสามเณร ญาติโยมชายและหญิงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สำหรับวัดป่าบ้านตาดนี้ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ได้เน้นย้ำถึงเรื่องต้องห้าม 5 ประเภท ไม่ให้พระเกี่ยวข้องเด็ดขาดคือ หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ วิดีโอ โทรศัพท์ เพราะเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญสมณธรรมโดยตรง อีกทั้งไฟฟ้าก็ไม่ให้ต่อเข้ามาในวัด มีเพียงเครื่องปั่นไฟ เพื่อใช้ในงานใหญ่ที่ประชาชนมาทำบุญมาก เป็นกรณีพิเศษในวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้น กิจวัตรประจำวันหลักของพระเณรก็คือ การนั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรม เพื่อฝึกสติปัญญา และชำระกิเลสตัวร้อนรุ่มกระวนกระวายภายในจิตใจให้เหือดแห้งไป พระในวัดนี้จะไม่รับกิจนิมนต์ไปฉันในที่ต่างๆ เพื่อมีเวลาสำหรับบำเพ็ญเพียรภาวนาเพียงอย่างเดียว พระธรรมวิสุทธิมงคล ชื่อเดิมบัวโลหิตดี หรือที่นิยมเรียกกันว่า หลวงตามหาบัว หรือหลวงตาบัว เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดป่าบ้านตาด วัดเกษรศีลคุณ สายพระป่าในประเทศไทย ศิษย์ของพระครูวินัยทรมั่น ซึ่งมีโอกาสอุปถากรับใช้หลวงปู่มั่น และเป็นผู้หนึ่งที่ได้บันทึกประวัติของหลวงปู่มั่น โดยละเอียดในเวลาต่อมา หลวงตามหาบัวเป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นต่างนับถือกันว่าท่านเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต การกล่าวขวัญถึงท่านในหมู่ผู้ศรัทธามีหลายเรื่องค่อนไปในเชิงอภินิหาร เช่น การล่วงรู้วาลจิตของบุคคลอื่น การที่เศษผมเศษเล็บของท่านกลายเป็นพระธาตุไปตั้งแต่ครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นต้น หลวงตามหาบัวได้พยายามสอนพระเณรในเรื่องความเรียบง่าย มักน้อย สันโดษ การใช้สอย ปัจจัยสี่ที่ศรัทธาญาติโยมถวายมานั้นต้องประหยัด หลังวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจในประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2540 หลวงตามหาบัวได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นทั้งในและนอกประเทศ จากการที่ท่านได้ดำเนินการทอดผ้าป่าทองคำและเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ภายใต้ชื่อโครงการผ้าป่าช่วยชาติ โดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนเพื่อใช้เป็นทุนสำรองของประเทศไทย ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ได้ดำเนินการมาโดยตลอด